สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องดานะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดาค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถตัว 4 ประตูตอนนี้น้องดาขายดีมากๆเลยนะคะ คือตัวรุ่น Next Gen XLS ค่ะ คันนี้นะคะแต่งชุดวิกเตอร์นะคะ ก็คือแบบว่าออกมาสวยเท่หล่อมากๆเลย คันนี้เป็นตัวรถสีขาวค่ะ รุ่น XLS ของเรามีทั้งหมด 5 สีด้วยกัน คือสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีเทาดำค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ราคารถ 889,000 บาทนะคะน้องดามีส่วนลด 100,000 เหลือเพียง 789,000 บาทค่ะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นฟรีชุดแต่งเต็มแบบนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้ หรือจะเลือกเป็นแคมเปญดอกเบี้ย 0%พร้อมชุดแต่งก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ หรือจะแต่งวิกเตอร์แบบนี้นะคะกำเงินมาให้น้องดา 59,000 บาท ได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวล้อเนี่ย ก็จะเป็นใส่ตัวยกให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวรุ่นนี้ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ยก แต่น้องดา 59,000 ใส่ชุดแรปเตอร์ก็ได้ใส่ชุดวิกเตอร์ก็ได้กำเงินมาแค่นี้ก็คือออกรถหล่อๆได้เลยนะพารับชมการตกแต่งรถคันนี้กันค่ะ คันนี้นะคะน้องดาทำการเปลี่ยนชุดหน้านะคะ เป็นตัวชุดหน้าวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น gen ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นแนวรังผึ้งแบบยาวแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์ของวิกเตอร์ค่ะ ไฟด้านบนนะคะ ก็เป็นไฟ 3 จุดออกเป็นสีเหลืองนะคะพร้อมกับตัวป้ายที่ว่าตัวนี้เป็นตัวชุดแต่งของตัวรุ่นวิกเตอร์ค่ะ ต่อมาเลยนะคะ จุดของวิกเตอร์นะคะ ก็จะเป็นตัวไฟ LED นะคะทั้งหมดด้านหน้านะคะ ข้างละ2ด้านข้างละ2ตำแหน่งตรงนี้นะคะ พร้อมกับชุดสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ แบบนี้เลยทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกับตัดกับตัวด้านล่างที่เป็นสเกิร์ตเนี่ยเป็นสีดำด้านส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหมือนสีกาไฟนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินเป็นสีเหมือนกับตัวเทาดำนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติม ไฟตัดหมอกเรามีมาให้แล้วเดิมๆจากโรงงานค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างของสเกิร์ตนะคะ ก็จะสกรีนคำว่าวิกเตอร์มาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ค่ะห่วงลากจูงตำแหน่งอยู่ที่ตำแหน่งเดิมเรามีมาให้กับตัวรถเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED Multi Reflector นะคะ เป็นไฟ LED วิ่งกลางวันนะคะ ก็เพิ่มความสว่างและความโดดเด่นให้กับตัวรถทำให้รถรุ่น Next Gen ตัว XLS ของเรานะคะ มียอดขายที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าการตกแต่งเนี่ยจริงๆ รถเดิมๆไม่แต่งออกมาก็ดูสวยมากๆแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ ติดตั้งให้ครบถ้วนเรียบร้อยเลยค่ะแล้ววิกเตอร์ของเราก็จะมาคู่กับตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นออกเหลี่ยมๆของตัวทรงวิกเตอร์จะไม่เหมือนกับพวกทรงแรปเตอร์ต่างๆนะคะ ล้อแม็กเดิมของเราค่ะ รุ่นนี้เป็นล้อแม็กขอบ 17 ค่ะ น้องดาทำการเปลี่ยนล้อแม็กนะคะคันนี้นะคะ ใส่เป็นตัวล้อแม็กลายมาเวลสีดำล้วนแบบนี้เป็นดำด้านนะคะพ่นทรายนะคะ เป็นลายมาเวลสีดำแบบนี้เลย จับคู่กับยางไซหลุนนะคะ ตัวนี้น้องดาเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 18 จาก 17 นะคะ ก็จะเป็นยาง 265/60 R18 ค่ะ แบบนี้เลยแล้วก็จะดูหล่อและดูเท่แล้ว มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรนะคะ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ วิกเตอร์ด้านข้างก็จะมีโลโก้ตัวคิ้วล้อมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวเรามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ พร้อมปรับอัตโนมัตินั่นเองค่ะ พร้อมกับตัวกาบท้ายด้านข้างตรงนี้ลูกค้าติดเสริมนะคะ เพิ่มความดุดันและความหล่อให้กับตัวรถค่ะ ก็จะติดเสริมในส่วนของตัวด้านหน้า 1 ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวด้านหลัง 1 ชิ้นนะคะ ทั้งหมด 2 ฝั่งก็จะเป็น 4 ชิ้นนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัว ลายสติกเกอร์ด้านท้ายนะคะ เป็นคำว่า Ranger แบบนี้เลยนะคะ ก็ดูลงตัวดูเท่มากๆ ตรงนี้เราก็ติดเป็นตัววิกเตอร์ของชุดวิกเตอร์เหมือนกันนะคะ เราสามารถสั่งได้นะคะ ก็มีโลโก้อย่างนี้ค่ะ แบบนี้ก็จะดูหล่อละ แล้วก็ตัวรองเบ้ากันรอยขีดข่วนค่ะ ฟิล์มน้องดาติดเป็นฟิล์มเซรามิกรับประกัน 10 ปี คันนี้ความเข้มของตัวฟิล์มอยู่ที่ 80% นะคะกันสาดบานหน้าบานผู้โดยสารเรียบร้อยราวหลังคาด้านบน ติดเป็นสีดำล้วนค่ะทรงสปอร์ตนั่นเองค่ะ มาดูต่อภายในเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ พร้อมกับคอนโซลดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่น Next Gen นะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดเทาแลมโบค่ะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ ขนาด 10.1 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Ford Pass Sync 4A แล้วก็รุ่นนี้สามารถสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass กดล็อกรถคลายล็อกรถผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยค่ะ มาในส่วนของตัวพวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยแบบพวงมาลัยไฟฟ้านั่นแล้วนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะในการใช้งานไม่ต้องดูในส่วนของตัวเครื่องกันเครื่องกรองต่างๆนะคะน้ำมันเกียร์พวงมาลัยไม่ต้องดูเลยนะคะ อันนี้เป็นไฟฟ้าใช้ถือว่าครบถ้วนแล้วก็ใช้งานได้นานด้วยนะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ค่าแสดงผลหน้าจอเป็นดิจิตอลให้ ความปลอดภัยของตัวรุ่นนี้เรามีให้ทั้งระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกค่ะ พร้อมกับระบบ EBD กระจายแรงเบรก แล้วก็ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำพร้อมกับระบบ HLA นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทางลงทางลาดชันนะคะ ตัวเบาะด้านหลังห้องผู้โดยสารนั่งได้ 3 ตำแหน่งพร้อมกับรองรับ ISOFIX นะคะ เรื่องความปลอดภัยของครอบครัว คนใช้งานขับขี่นะสำคัญมากสำหรับ Ford นั่นเองนะคะ ด้านหลังมีตัวครอบฝาถังน้ำมันติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกระบะ liner ที่มีขอบ liner มาให้แล้วนะคะ เพื่อรองรับเผื่อลูกค้าไปติดตั้ง roll bar หรือ sport bar เพิ่มเติมนะคะ ก็ไม่ต้องเจาะตัวรถของตัวรถฟอร์ดแล้วนั่นเองค่ะในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อนะคะ ด้านท้ายมาพร้อมกับกาบท้ายนะคะ ที่เป็นสี FORD สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ตัวรุ่นนี้เรามีกล้องโลโก้ถอยหลังมาให้แล้วนะคะ เวลาถอยหลังก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์สีให้เราดูนะคะ ถึงแม้จะไม่มีเซ็นเซอร์เสียงนะคะ แต่เรามีระยะของตัวถอยหลังให้แล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะเรียบร้อยเลย กระจกท้ายเดิมๆจากโรงงานสีเดียวกับตัวรถข้อฝาข้อไฟท้ายนะคะ พร้อมบันไดหยิบปีนสัมภาระด้านข้างเผื่อลูกค้าจะขึ้นปีนก็สะดวกสบายนะคะ แบบนี้ก็สามารถปีนได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ พร้อมการตกแต่งแบบนี้มีเงินน้อยก็ออกรถ 59,000 บาท ได้รถตกแต่งที่หล่อมากๆเลยเป็นชุดวิคเตอร์ ชุดแต่งใหม่ของตัวรุ่นฟอร์ดเราด้วยนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นแคมเปญดอกเบี้ย 0%ที่น้องดาแจ้งไป หรือว่าจะเลือกเป็นแคมเปญส่วนลด 100,000 นะคะลดราคาตัวรถไปเลยนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ลูกค้าสนใจโปรโมชั่นสามารถติดต่อหาน้องดา ตามเบอร์ 084-084-9644 ได้เลยค่ะหรือสแกน QR Code สอบถามโปรโมชั่นกันได้เลยน้องดามีรถพร้อมส่งมอบทุกสีทุกรุ่นนะคะ แล้วก็จะนำรถการตกแต่งหล่อๆแบบนี้ให้กับลูกค้าดูนะคะดาก็นำรถส่งให้ถึงที่หน้าบ้านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แม้ค่าเดินทางค่าน้ำมันน้องดาส่งให้ฟรีนะคะ จะได้เจอกันวันรับรถด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณลูกค้า FC ทุกท่านนะคะ ที่ยังเอ็นดูแล้วก็ทำเรื่องจองรถกับน้องดานะคะ แล้วก็ไว้ใจให้ดาดูแลรถคันใหม่รถฟอร์ดของลูกค้าอย่างดีน้องดาจะยินดีที่จะดูแลรถให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะดูแลได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องดาด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวกับลูกค้าดูทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้เตรียมส่งรถให้ FC น้องดาก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะรีวิวคันไหนกันต่อไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby. Baby.